ไปแล้วล่วงแล้วล่วงแล้ว ทั้งตึกเลย เอ้ย
ขนลุกย้อนคำทำนายโหรดังโสรัจจะเตือนปีงูไฟบรรลัยกัลป์ จะเกิดแผ่นดินไหวกลางกรุงเทพเรียกได้ว่าจากเหตุการณ์ช็อกเขย่าขวัญนะคะสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวานนี้ 28 มีนาคม พ.ศ. 2568 เวลาประมาณ 13:20 น.นะคะได้เกิดแผ่นดินไหวขนาด 8.2 ลึก 10 กิโลเมตรในประเทศเมียนมาเกิด Aftershock ถึง 9 ครั้งส่งผลให้กรุงเทพมหานครและหลายจังหวัดในประเทศไทยค่ะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนและอย่างไรก็ตามเช้าวันนี้เพจกรมอุตุนิยมวิทยานะคะได้มีการออกมาอัปเดตเรื่องนี้โดยมีการระบุข้อความว่ารายงานจำนวน Aftershock จากแผ่นดินไหวกลุ่มรอยเลื่อนสกายบริเวณประเทศเมียนมาพบจำนวน 77 ครั้ง Aftershock ที่เกิดขึ้นมีความรุนแรงต่ำหลายพื้นที่ของประเทศไทยแทบไม่รู้สึกถึงแรงสั่นไหวข้อมูลณวันที่ 29 มีนาคม ปี 68 เวลา 6 นาฬิกาและซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะประเทศไทยนะคะที่ได้รับผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดค่ะก็คือตึกถล่มที่จตุจักรนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งช่วยเหลือผู้รอดชีวิตเบื้องต้นมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วนะคะและคาดว่ามีคนงานก่อสร้างหลายชีวิตนะคะในตึกดังกล่าวขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหวโดยเป็นตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินแห่งใหม่สูง 30 ชั้นงบประมาณ 2,136 ล้านบาทค่ะและจากกรณีเกิดเหตุแผ่นดินไหวศูนย์กลางในประเทศเมียนมาขนาด 8.2 แมกนิจูดความลึก 10 กิโลเมตรส่งผลให้หลายพื้นที่ทั่วประเทศบริเวณภาคเหนือภาคกลางและกทมรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนล่าสุดพบอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่กำลังก่อสร้างพบว่าอาคารได้พังถล่มลงมาทั้งหมดค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นเราจะพาท่านผู้ชมค่ะมาย้อนคำทำนายของโหรดังอย่างโหรโสรัจจะที่เตือนงูไฟบรรลัยกัลป์ จะเกิดแผ่นดินไหวกลางกรุงเทพหลังหลายคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้กันสนั่นค่ะโดยเมื่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2567 นะคะทางโหรโสรัจจะค่ะได้ผ่าเรื่องร้ายปี 2568 สู่ปีงูไฟบรรลัยกัลป์ เตือนแผ่นดินวิปโยคใจกลางเมืองน้ำท่วมใหญ่ภาวะสงครามโรคสงครามข้างดินแดนช็อกโรคสายพันธุ์ใหม่สุดสะพรึงฆ่าชีวิตคนและม็อบการเมืองใหญ่ย่ำรอยประวัติศาสตร์เศรษฐกิจร่วงใหญ่ผู้คนทุกข์ยากและอื่นๆอีกมากมายค่ะโดยทางด้านของโหรโสรัจจะนะคะเจ้าของฉายาว่านอสตราดามุสเมืองไทยได้ผ่าดวงเมืองปี 2568 ในรายการไทยรัฐทอล์คค่ะซึ่งเคยได้ทำนายว่าจะมีแผ่นดินไหวใจกลางกรุงเทพโดยโหรโสรัจจะค่ะเผยว่าจริงๆปีนี้มันหนักกว่าปีที่แล้วถ้าถามว่าความร้ายแรงหนักกว่าปี 2567 แค่ไหนหนักกว่า 10 เท่าเนื่องจากมันมีโรคระบาดมีภัยพิบัติแค่ 2 เรื่องนี้คนก็ตายไปเยอะอาจจะมีโรคร้ายที่ไม่เคยเกิดขึ้นด้วย 68 69 70 ก็ยังหนักอยู่กับดินฟ้าอากาศไม่เป็นใจ 3 ปีนี้เช่นเครื่องบินจากนั้นนะคะทางด้านพิธีกรค่ะได้มีการถามว่าแผ่นดินไหวจะไม่ได้เกิดในประเทศไทยแต่จะเกิดรอบๆเราจะเห็นถึงแรงสั่นสะเทือนที่กรุงเทพมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่อาจารย์เคยทำนายกับผมกรุงเทพเสี่ยงต่อรอยเลื่อนที่มีพลังและตึกของเราไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อป้องกันแผ่นดินไหว ทางด้านของโหรโสรัจจะค่ะได้ตอบชัดว่าใช่มันจะเกิดขึ้นขณะเดียวกันในโลกออนไลน์นะคะโซเชียลค่ะก็ได้แห่แชร์คำทำนายของหมอปลาย พรายกระซิบหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในประเทศเมียนมาค่ะโดยในช่อง YouTube ของคุณก๊อฟเบญจพลได้เผยคลิปในชื่อเทปท่านโยมเตือนแผ่นดินไหวผ่านหมอปลายระหว่างปี 2568 เผาจริงซึ่งเทปนี้นะคะออนเมื่อวันที่ 27 ธันวาคมปลายปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งบางช่วงของรายการหมอปลายนะคะได้มีการเปิดเผยว่าครึ่งปีแรกจะเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมาเพราะฉะนั้นจังหวัดที่ใกล้เมียนมาก็ให้เตรียมตัวกรุงเทพรู้สึกถึงการสั่นสะเทือนท่านก็เห็นมานานแล้วเพียงแต่ว่าท่านไม่กล้าพูดที่อื่นเห็นมาตั้ง 2-3 เดือนที่ผ่านมาแล้วที่พูดอยากให้มีการเฝ้าระวังป้องกันดีที่สุดอยากให้เก็บเงินเข้าที่สูงเก็บเงินเข้าธนาคารไม่อยากให้มันถูกน้ำพัดไปไม่อยากให้มันพังแล้วก็ทับบ้านของมีค่าอย่างน้อยๆเรามีเงินเก็บไว้ในธนาคารก็ยังโอเคกว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดช่วงประมาณกลางของกลางปีเดือนที่ 3 เดือนที่ 4 ของปีประมาณนั้นขอให้ไม่เกิดและทั้งนี้สำหรับเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนไทยทางด้านของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะก็ได้มีการเปิดเผยว่าสถานการณ์แผ่นดินไหวได้คลี่คลายแล้วประชาชนสามารถกลับเข้าที่พักได้โดยเฉพาะอาคารที่ไม่ได้รับความเสียหายรถไฟฟ้า BTS และ MRT จะเปิดให้บริการตามปกติในวันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2568 นักวิชาการประเมินความเสียหายจากแผ่นดินไหวในกรุงเทพอยู่ระหว่าง 3,000 ถึง 5,000 ล้านบาทโดยคาดว่าผลกระทบต่อจิตวิทยาของประชาชนจะมีระยะสั้นไม่เกิน 3 วันสำหรับสาเหตุของแผ่นดินไหวครั้งนี้เกิดจากรอยเลื่อนสกายในประเทศเมียนมาซึ่งเป็นรอยเลื่อนที่มีพลังและยาวประมาณ 1,200 กิโลเมตรและอย่างไรก็ตามสำหรับเหตุการณ์แผ่นดินไหวกรุงเทพวิธีป้องกันและรับมือนะคะเมื่อเกิดแผ่นดินไหวค่ะหากอยู่บนอาคารสูงหรืออยู่ภายในอาคารนะคะห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดค่ะให้รีบเคลื่อนย้ายออกจากตึกอาคารทันทีโดยลงทางบันไดหนีไฟไปยังประตูทางออกโดยเร็วที่สุด 2 รีบหาที่กำบังโดยทันทีเช่นไปหลบใต้โต๊ะที่มีความแข็งแรงห้ามยืนใกล้หน้าต่างเพราะเป็นจุดเปราะบางอาจเกิดแตกร้าวได้ง่ายเมื่อเกิดแผ่นดินไหว 3 ไปยืนท่ามกลางพื้นที่โล่งเช่นสนามฟุตบอลสนามหญ้าห้ามยืนใกล้เสาไฟฟ้าหรือหากอยู่ใกล้ริมทะเลให้รีบขึ้นที่สูงหรืออยู่ให้ห่างจากชายฝั่งให้มากที่สุดและหากขับรถยนต์อยู่ให้ค่อยๆชะลอรถแล้วจอดข้างทางหรือจอดในที่โล่งแจ้งไม่ควรหยุดรถทันทีเพราะอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้จากนั้นติดตามข่าวสารและข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในกรุงเทพอย่างใกล้ชิดและทั้งนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาชมวินาทีระทึกค่ะหลังคนในวงการบันเทิงประสบเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่งแต่ละคนนะคะจะมีการรับมือและการตั้งสติในเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างไรบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
แผ่นดินไหวค่ะ แผ่นดินไหวค่ะ ออกค่ะ ออกออกออก มึง แผ่นดินไหวค่ะ เอมบาซี่ค่ะ เธอดูดิอ่ะเนี่ย อ่ะเจอช่างหน้าช่างผมนะคะ ตอนนี้คนยืนอยู่เต็มถนนเลยเพราะว่าแผ่นดินไหวที่ออกมาทุกตึกเลยดูดิอ่ะ เธอน่ากลัวมาก มันคือแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวของจริงเลยอ่ะ แกแรงมากตาว อ่ะช่างแต่งหน้า ตายในหน้าที่ปะ
เติมปากก่อนเลย
วิ่งออกมาพร้อมกับแปรงปะ เติมปากเหรอแม่ไม่มีอารมณ์เติมค่ะตอนเนี้ยแผ่นดินมันไหวอะค่ะเต็มถนนเลยอะแผ่นดินไหวอะ คือเดินไปเรื่อยๆเธอคนเต็มถนนเลยนะ เต็มถนนไปเรื่อยๆนี่คือ เพลินจิตหน้าเอมบาซีแล้วก็กำลังจะเดินไปชิดลม แล้วฉันอยู่คอนโดกลับบ้านก็ไม่ได้ กำลังคิดว่าจะไปเวลาเพราะว่า เตี้ย โหดมากเลยอ่ะเมื่อกี้เข้าห้องน้ำอยู่แล้วแบบนึกว่ามีคนแบบเขย่าประตูเปล่าเธอสั่นทั้งชักโครกค่ะ เอียงทั้งชักโครกค่ะ นี่คือแบบทั้งหลังสวนก็คือออกมาฉันกลับบ้านไม่ได้ทำไงอ่ะเนี่ยทั้งหลังสวนเธอดูดิคนอยู่บนถนนหมดเลยอ่ะ ทั้งตึกพี่พรชัยเมื่อกี้นี้อยู่ข้างล่างเซ็นทรัลชิดลมคือไฟแกว่งเลยใช่ปะ
ใช่ผมออกไม่ได้ด้วยแล้วรถมันปิดไปหมดเลยผมว่าเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยเธอเอาแล้วเมื่อกี้ตาบอกว่าเพื่อนที่เชียงใหม่ก็คือ
เหมือนกันแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเหมือนกันเหรอ
เชียงใหม่ก็เป็น
เชียงใหม่ก็เป็นเหรอ วิตายแล้วทำไงดีอ่ะวิโทรหาแม่ก่อน
แผ่นดินไหวน่ากลัวมาก มีเดินมาจากชั้น 20 ถึงชั้นล่างนะคะเมื่อกี้นี้อาบน้ำอยู่ โอ้ยมึนหัวเลยอะ ค่ะไหวไหมเนี่ยได้ สภาพแม่
แม่มาเย็นมา
อาบน้ำอยู่ อยู่ดีๆค่ะก็งงว่ามึนหรืออะไรทำไมอยู่ดีมึน shower มันฟาดปัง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 มองออกไปเหมือนฝนตกหนัก ปรากฏชักจะไม่ใช่เลยรีบล้างหัวแบบเร็วอะค่ะแล้วก็มาได้สภาพเนี้ยแผ่นดินไหวจากชั้น 20 ก็เลยวิ่งบันไดหนีไฟลงมาพ่ออุ้มนาราชาลงมาก่อนเพราะแม่อยู่ใน shower
คนเต็มถนนเลยฮะ
จะเป็นอะไรกันไหมเนี่ยแต่ละคนอะ
ตอนนี้บ้านตึกสูงไม่กล้าอยู่กันนะฮะ
โอ้ยน่ากลัวมากอะโยกแบบ โอ้โหมึนไปหมดเลยอะค่ะจะให้อภัยสภาพด้วย โอ้ นาชาแม่สัมภาษณ์หน่อยเกิดอะไรขึ้นเป็นไงบ้างคะ
กำแพง
เกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ
นา
ไม่รู้
ชาลดน้ำกับกาอยู่
เมื่อกี้นาชารู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่เกิดเหตุอะ
มึน
เหรอมันตึกมันเป็นไงคะ
เหมือนคนหมุนอยู่ แล้วกำแพงมันล้มลงมาเลยอ่ะ
เหรอ แล้วปากก็กินนมยังเป็นคราบอยู่เลยใช่ไหมคะ
ปากยังเป็นคราบนมอยู่เลยค่ะเมื่อกี้เนี้ยค่ะ
อ๋อแล้วนาชาลงมายังไงอะคะ
บันไดทางหนีไฟเหมือนป๋องแปงเลย
เหรอคะ เหรอคะ
เหรอโอ้เหรอ แล้วใครเป็นคนเอาลงมา
กะกะ
ใช่กะอุ้มลงมาเลยเหรอคะโอ้โหแล้วนาชาตื่นเต้นไหมคะ ไม่ตื่นเต้นเหรอคะ
ดูหน้าสิดูหน้าไม่ตื่นเต้นสิ
แล้วนาชางงไหม
รถผักเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ไม่ใช่รถผัก
รดน้ำผักอะ
รถน้ำผักอยู่ดีๆแล้วกำแพงมัน
รดน้ำผัก
น้ำมันลงมาแบบเหมือนฝนตกแรงๆอ่ะ พอดีกำแพงอ่ะมัน ท่อน้ำอ่ะท่อน้ำตรง
มันแตกเหรอ
ชักโครกมันแตกเลยอ่ะ
โอ้ย
จริงเหรอคะ
มันแตก
แล้วชาที่ยืนอยู่ตัวเป็นยังไงบ้างคะ
สั่นแดกๆเลย
สั่นแดก
แล้วเราเอาอะไรมาป้องกันตัวเองหรือเปล่าที่ก้าเอามาป้องกันนาชาอันนี้
เบอะ
เอาเบาะมาป้องกัน ไว้บนหัวนาชากับก้าเลยนะคะ ใช่ไหม
แล้วนะคะ
ชาสั่นมากเลยเนี่ย
แต่เราโอ้สงสารแม่เลยไม่ได้กอดชาเลยแม่อาบน้ำอยู่รีบบอกให้ก้าเอาชาออกไปก่อนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
แม่ดูนั่น
นั่นน่ะสิลูก
โอ้โห ตายแล้ว กาดูนั่น กาดูนั่น
ใคร โอ้ยอย่าใช้ใหญ่เบียบเข้าไป แต่แอร์ยังคงทน
และอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และติดตามชมข่าวสารและข้อมูล ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ